นี่เบื้องหลังการทำบั้งไฟ บางส่วนก็จุดแล้วบางส่วนตอนนี้เตรียมเขาไว้ ครับ เจ้าเงาะน่ารัก ครับ ครับเรื่อยๆ
ยกเว้นแต่เครื่องบิน ยกมาแล้ว
เป็นเทศกาลบั้งไฟของ
ลำดับต่อไป
โกรกน้ำซึม
ท่านประธานก็จะได้จุด
ดู นี่ดูเบื้องหลังการเตรียมบั้งไฟนะครับ นี่เขาทำ บั้งไฟแสนนะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก โอ้ใช้ลวดรัดเลยนะเนี่ย โอ้นนบั้งไฟ2 นิ้ว ถึงแล้วนะครับตอนนี้เป็นขบวน แห่ บั้งไฟเขา กำลัง จะเข้าวัดนะครับ มาได้เวลาพอดี
ชาวตำบลวังบัวผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับได้ร่วมกันประสานใจกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังบัวได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ
ตอนนี้เขากำลังทำ
ซึ่งเป็นครั้งที่
พิธีกันอย่างดีนะครับ
29นะครับและขณะนี้
ดูบรรยากาศ
ใกล้เวลาอันสมควรแล้วก็อื่นนะครับต้องถือโอกาสขอบที่ในส่วนของพิธีเปิดของประเพณีบุญบั้งไฟ
นี่บรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศ
นะครับในนามของ
โอ้ดีแท้
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในนามพี่น้องชาวตำบลวังบัวถือโอกาสนี้คาดพระธรรมะเพื่อเป็นการต้อนรับให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญ นาย
บรรยากาศ
งามดีสุขเชิญครับเชิญเลยครับ
ดูบรรยากาศ สวยครับ ดู บรรยากาศ ดีมากครับ โอ้โห บรรยากาศ เขาเรียกชีวิตป่าจับปลา
ครับต่อไปครับขอ เรียนเชิญนายประชันอินสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาดครับเรียนเชิญครับ
จับปลา
ครับท่านต่อไปนะครับ คุณหมออำนาจงามมลิวันอดีตสาธารณสุขอำเภอลานครับขอเรียนเชิญท่านผอ.สุวัฒน์ทองก้อนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังบัวนะครับเรียนเชิญครับ
บรรยากาศ
ท่านต่อไปครับท่านพันตำรวจโทสุวิทย์พังกำ รองผู้กำกับการป้องกันสถานีตำรวจ ครับท่านต่อไปครับเรียนเชิญท่านโสพลทองศรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินดาดครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านสจผู้มีแต่ให้หัวใจพัฒนานะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรท่านชัยยศ
ครับ
ขอเรียนเชิญเลยครับคุณหมออุไรทิมแก้วนะครับผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะลำไยครับ ผอ.ศิลาพรสิริพันธ์นะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านวังบัวครับ
ประเพณีครับ ก็ตลกดี นี่เป็น
ท่าน รัตนพลมโน
บรรยากาศ
นะครับข้าราชการบำนาญนะครับลูกพี่ใหญ่ครับเรียนเชิญครับ เจ้าเสือนะครับเจ้าเสือ
ก็สนุกสนานกัน เล่นกันตามประเพณีครับ
และในลำดับนี้ขอเรียนเชิญโอกาสนี้เรียนเชิญ นายถาวรเหมือนศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังบัวได้กล่าวในงาน ต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีโครงการประเพณีบุญบั้งไฟตำบลวังบัวประจำปี 2568 ครั้งที่ 29 ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลวังบัว ประกอบด้วยหมู่บ้านจำนวน 10 หมู่บ้าน ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยอีสานซึ่งย้ายถิ่นฐานมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมาตั้ง
นี่บุญบั้งไฟตำบลวังบัวประจำปี 2568 ครั้งที่
นี่เป็นงาน ของ ที่นี่
29 ณบัดนี้ครับ
เป็นเทศกาลบั้งไฟของ
ลำดับต่อไป
โกรกน้ำซึม
ท่านประธานก็จะได้จุด
ดูนี่
ตะไคร้นะครับเป็นพิธีเปิด
ก็
ครับ
บรรยากาศเขาก็ใช้ได้
เอานับ พร้อมแล้วใช่ไหม เจ้าผู้คำลายงามอย่าได้ลุกมาใกล้ อันว่าไม่คำ
เปิด
ดอกไม้งามเจ้าก็
เปิดงานแล้ว
นะสะอ่อนอีดอกแดงดี ยายเสียที่ใจ ว่าเลยมาแดงดำและแดงไอ้ไก่ ยาแซ่ใจดอกไอ้ นะครับ ความพร้อมเพรียงของคนไทย ต้องการอาหารก็เชิญที่กระทะห้างได้เลยนะครับ ปุ่ม 167 นะครับ บุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 29 ขององค์การบริหารส่วนตำบลวังบัวนะครับ นี่ไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มาก่อนนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ คุณหมอสุนทร รัตนากร โยกหน่อย โยกหน่อยนะครับ ถ้าท่านนายกรำไม่จบขบวนนี่ มีการปรับนะครับ มีการปรับ ท่านประธานสภาสั่งมาแล้วนะครับ นะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ผมทำหน้าที่ตรงนี้มานาน ไม่เคยเห็นท่านนายกจะรำสวยขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ ท่านประธานสภาชัยยศ ท่านบอ ว่านายกของเรานี่ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นแต่เครื่องบิน นายกมาแล้ว นายกออกไม่ได้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าออกก็ต้องมีการปรับเป็นหมื่นนะครับ ก็เอวอ่อน มันคือเอวอ่อนแท้ท่านนายกเนี่ยนะ เอายกเลย
ครับเจ้าเงาะเจ้าเงาะครับ เจ้าเงาะน่ารัก ครับ ครับไปเรื่อยๆ
จบแล้วสวยงามจริงๆปรบมือให้กับนางรำของเราด้วยครับ
สวย
พิธีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรคุณหมอสุนทรรัตนากร นะครับมอบรางวัลเสร็จแล้วก็จะเก็บภาพร่วมกันนะครับบนเวที นะครับนางรำอยู่ด้านล่างคณะผู้บริหารนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกอบต.ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นบนเวทีนะครับ พี่น้องเห็นชุดลำของท่านนะนายกองค์การบริหาร
โอ้โห สุดยอด
ขึ้นนิ่มๆนะครับของทีมงานโอบรถเกียวนะครับ เอาไปดูของสองสามด้วยครับราคาราคา เอาสองสามด้วยราคานะครับ โอ้ยผมจะบอกเลยว่ามันบริกินสนุกสีเพิ่นมาเรื่อยๆก็เปลี่ยนถูกน้ำใส่ไม้ตัวนึงอยู่หน้ากองไม่การครับผมต้องการก็ถึงแง่ไพ่อ่ะ แล้วก็แจ้งเพื่อนเพิ่นประกาศมาผมไป
รถครับ 24ครับสองคนหลายครับ 24
กัน เอาแล้วครับ2-4ครับของสองสำรวย วางเชือกนี้ครับ1 2 3ปล่อยครับ บ่ไปหาก็บ่ได้สอนตัวว่าสอนตัวด้วยนะ เอาออกมาสนามเต็มๆนะครับของที่บ้านสอนสำรวย เริ่มแห้งนะครับลิ้นแห้งเดียวนะครับของทีมงานสอนสำรวย
สวยมาก
เอาล่ะนุ่มไปมากครับสอนสำรวยเอกมาเอกแง่ เอกป่าเอก
โอ้
นักก็จะเบียร์สร้างเหรอ เอาเบรกได้นะครับของทีมงานสอนสำรวยไป
คนละมุมเลย อันนี้คด
เอาออกมาสนามดีๆครับของพวก
ลงแล้วครับล่วงแล้ว <laughs>
ให้เจ้าไปสามมือสามคืนคอยจังตามมาเด้อ หาไปพ่อสาวสาวหาพ่อหีดวงปวนนะเอามาตอนนายกถาวรเหมือนสีแน่เด้อ
โอ้เป็นร่มครับ สมบูรณ์แบบครับ สวยมากครับ ตกมาเป็นร่ม
นะครับถือว่าเป็นพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญท่านประธานได้
ดูโอ้โห
เก็บภาพนะครับ เก็บภาพปฏิบัติหน้าที่ นะครับโดยท่านสจผู้มีแต่ให้หัวใจพัฒนาของเราเช่นเดียวกันอ้าวมาแล้วหมู่หนึ่งนะครับ
โอ้โห สุดยอด
คือเงียบๆนะครับของทีมงานโอมรถเกี่ยวนะครับ ไป
คนละมุมเลย อันนี้คด
ออกกล้องสมาธิดีครับของพวก
นี่ดูเบื้องหลังการเตรียมบั้งไฟนะครับ นี่เขาทำ ผมไปเที่ยวยโสธรผมก็ไปดูแต่ไม่ได้ไปดูใกล้ๆอย่างนี้ไง อย่างนี้มาเห็นเลยเขาทำ กับยโสธรใหญ่จริงๆครับ ผมไป ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหมันอลังการปีนี้ว่าจะไป เมื่อกี้มีอยู่บ้างนึงโอ้โหขึ้นตรงมาก ผมถ่ายได้ไว้พอดีเลย ตรงสูงแล้วก็ไปไกลมากโอ้ไม่น่าเชื่อ เตรียมมาเยอะเลยโอ้โหเขาจะบอกว่าจุดถึงเย็นเลยไง เพราะมันเยอะ นึกว่ามาบ้านละบ้างที่ไหนมาโอ้โหมาหลายบ้างเลย ครับ เตรียมพร้อม แล้วอย่างนี้มีรางวัลไหมครับเนี่ยถ้าจุดเรามีรางวัลไหม สูงใครนานก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใครขึ้นสูงใครอยู่นาน
จับเหมือนบ้างใหญ่เหมือนกันเลย
เล็กๆอย่างนี้ก็เสียเงินเยอะนะเล่นกันเยอะ
เล่นพอสนุกสนุก อันนี้เบื้องหลังการทำบั้งไฟ บางส่วนก็จุดแล้วบางส่วนตอนนี้เตรียมเขาไว้ นะยังอยู่ในรถอีกหลายนะ อยู่หลายกระบอก จะอยู่ใต้ต้นไม้เป็นซุ้มซุ้มซุ้มไม่ใช่เฉพาะซุ้มนี้นะครับ ด้านหน้ามีหลายซุ้มเลย เบื้องหลังบั้งไฟจิ๋วนะครับ เตรียมที่จะจุดอันนี้กำลังเตรียมเครื่อง อันนี้กองเชียร์ สวัสดีครับผม กองเชียร์นี่
อันนี้ทีมงานจ่าโก้ค่ะ
ที่ไหนครับ จากพ่อ ว่ามันก็หลายขั้นตอนเลยเนาะกว่าจะได้เนาะ
จ้า
นี่ถ้าบ้างใหญ่ๆก็ยิ่งต้อง ทำลำบากไงเนาะ นี่ขนาดเล็กๆก็ยังขั้นตอน
ต้องช่วยคนหลายคนทำ
อืม
เปลืองเงินด้วยเปลืองทรัพย์
ใช่เออ
เวลาด้วย
นี่ถ้าไม่มีใจแล้วคงไม่เอาแล้วเนาะ
มีคนแก่หาว่าพวกช่างบั้งไฟเนี่ยขี้เกียจ ขี้เกียจพวกมึงไปทำแต่บั้งไฟเลย ที่ไหนแล้วบั้งไฟทำ วันทั้งวันไม่ได้จุด
ไม่ได้จุด เห็นเตรียมกันแล้วโห กว่าจะเอาไปจุดได้ต้องพิธีหลายขั้นตอน โอ้ ไม่ใช่ของง่ายๆที่จะจุดได้นะครับผมดูแล้ว ต้อง นี่ขนาดบั้งเล็กๆนะ ถ้าบั้งใหญ่ๆจะขนาดไหนเนาะ นะนี่ก็ซุ้ม นี่เป็นเบื้องหลังการทำบั้งไฟนะโหกว่าจะได้ ผม ผ่านมาหลายซุ้มแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวจะเอาลงทุกซุ้ม อันนี้จากบ้านไหนกันเนี่ย
อันนี้จากบ้านทุ่งบัวเลยครับ
โพทะเลโอ้
นิคมทุ่งบัวเลยครับ
โอ้
เกียร์ซื้อบ้างก่อน
มาไกล
หมาน
ทุ่งโพทะเล ก็มากันหลายหมู่บ้านนะมาแต่ละ
รู้มา
โอ้ เราต้องวัดระยะกะระยะให้แม่นยำเลยนะครับดูแล้ว
บางแรงไปเก้า
ครับ อันนี้เตรียมเพราะโอ้โหโน่นบั้งไฟใหญ่อยู่ด้านโน้นเดี๋ยวไปดูบั้งไฟใหญ่ นี่ อย่างนี้เขาเรียกบั้งไฟอะไรฮะน้องน้องอย่างเงี้ยเขาเรียกบั้งไฟอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดท่อ2 นิ้วครับขนาดท่อสองครับ
ขนาดท่อ2 นิ้วโอ้ถ้าอย่างโง่นะ อันโน้นอันใหญ่
แสนครับ
ของแสนเหนือโอ้ครับไปเดี๋ยวไปถ่ายบั้งไฟแสนหน่อยสิ ครับนี่บั้งไฟ2 นิ้วนะครับ
อันที่สี่
บั้งไฟแสนนะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก โอ้ ขนาดเล็กๆยังขั้นตอน มากนี่บั้งไฟแสนนี่ดูก็ทำอย่าง โอ้ใช้ลวดรัดเลยนะเนี่ย โอ้
มีเก่าสองสองไหมผมจะไปสอง
นนบั้งไฟ2 นิ้ว มีทุกแบบ นี่บั้งไฟแสนโอ้โห โอ้ ดูหางยาวเหยียด โอ้โหดู พนักงานไหม <laughs> เชื่อยาว ครับนั่นบั้งไฟ2 นิ้วก็ทำอย่างขมักเขม้น ดูเนี่ย ท่อ 6 นิ้วเท่ากันเนี่ย 6 นิ้ว <laughs> ท่อขนาด โอ้โห นี่จะจุดตอนเย็นนั่นเหรอ บ่ายๆนะโอ้ เลยรอดูได้นะ เป็นบุญตานะผมไปดูเห็นแต่ไปยะโสธรก็เห็นแต่ไกลๆไม่ได้ดูใกล้แบบนี้ นี่ใกล้ๆนะเนี่ยน่าได้จับนะครับโอ้โหบุญตา ใหญ่มากอันนี้นี่จากบ้านไหนครับเนี่ย
จากกำแพงเพชรครับบ้านหนองทองครับ
บ้านหนองทอง
หนองคลอง
หนองครอง ครับกำแพงเพชร
วันที่10มี10 ล้านที่แม่เปิ่น ที่ เคยกับน้ำคลองโพครับน่าจัดยิ่งใหญ่
แม่เปิ่นเหรอ
แม่เปิ่นแม่เปิ่น
อำเภอจังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดนครสวรรค์ที่กับแม่วงนี่ครับแม่วงไปหน่อยนึง
อ๋อแม่เปิ่นวันที่เท่าไหร่นะ
ที่10ครับ
ที่10มันก็ตรงกับปางศิลาสิ มันก็ตรงกับปางศิลาทอง
ใช่ครับตรงกันไปตรงวันนั้นตรง
เขาน้ำอุ่น
เขาน้ำอุ่น แบงค์
อันนี้ดูอันนี้ชุดเล็กครับ อันนี้ขนาด2 นิ้ว ดู ขนาด2 นิ้วก็ยังโอ้โหขั้นตอนกันเยอะ แย่กว่าจะแย่กว่าจะเสร็จ โอ้มีความพยายามเหมือนกัน
เอาไม่ต้อง
ใครว่าทำง่ายๆมันไม่ง่ายนะอย่างเงี้ย
เอาอย่าสั่นเตี้ยดึงถูกซื้อไหม
โอ้ย ทำด้วยความศรัทธาเนอะ นี่ถ้าไม่มีความศรัทธาไม่มีความชอบแล้วไม่มีทางทำได้แน่นอน ดูมัด ล็อกแล้วล็อกอีกใช้ลวดขนาดลวดมัดนะ โอ้ ยอมใจเขา เชื่อใน ความสามารถเชื่อในฝีมือเขา ดูเขามัดแบบละเอียดนะครับ ไม่ให้ขยับเขยื้อนให้แน่นตึกเลยอ่ะโอ้ สุดยอด บ้านทุ่งทอง ครับนี่บั้งไฟแสนนะครับ ท่อ6 นิ้ว <laughs> ดูหาง หางยาวเหยียด